สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างแผนที่ใน Google Map นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมี Gmail ก่อนนะครับ ในการเข้าใช้งานในการสร้างแผนที่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากดที่ My Map นะครับ จากนั้นก็กดไปที่สร้างนะครับ รอสักครู่นะครับกำลังมาโอเค มาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับเราไปเปลี่ยนชื่อแผนที่กันก่อนนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อแผนที่ว่าอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราตั้งชื่อเป็นชื่อสกุลของเรานะครับรหัสนักศึกษาของเราส่วนข้างล่างนะครับให้ตั้งเป็นสาขาวิชาระดับชั้นเรียนของเรานะครับ เลเยอร์แรกนะครับ เลเยอร์แรกให้เป็นตำแหน่งบ้านของฉันนะครับ ตำแหน่งบ้านของฉัน จากนั้นก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นก็ให้เปิดอีกแท็บหนึ่งไว้ด้วยนะครับ เราจะหาบ้านของเราได้ยังไงนะครับ อย่างแรกก็ให้เปลี่ยนแผนที่นะครับ เป็นแผนที่ภูมิประเทศนะครับ เพื่อเห็นสภาพจริงนะครับ จากนั้นก็ให้ไปสมมตินี่เป็นบ้านของผมนะครับ จากนั้นให้ไปคลิกขวานะครับ แล้วกดที่นี่มีอะไรนะครับ จากนั้นนะครับเราจะได้พิกัดทศนิยมเข้ามานะครับ จากนั้นกดคัดลอกไปเลยครับ เข้าไปวางแล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วก็จะได้ตำแหน่งบ้านของเราขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้ไปกดปุ่มเพิ่มเครื่องหมายนะครับ แล้วก็กดลงไปติ๊กลงไปนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นนะครับ บ้านของฉันนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ แต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับ เราต้องบอกด้วยว่าบ้านของเรานั้นอยู่พิกัดที่ไหนนะครับ ก็ให้เรากดแก้ไขแล้วเราวางนะครับ พิกัดทศนิยมลงไปนะครับ แต่เราก็ต้องหาพิกัดกริดด้วยนะครับ ให้เราวางพิกัดทศนิยมแล้วกดค้นหาไปเลยครับ สักพักก็ก็จะขึ้นพิกัดกริดขึ้นมานะครับ ให้เราคัดลอกลงไปเลยครับ แล้วไปวางนะครับ วางลงไปเลยครับ แล้วก็จะได้พิกัดทั้งสองอย่างนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ เสร็จไปแล้วครับกับข้อแรก ต่อมานะครับ อย่างที่สอง ข้อสองนะครับ กดเพิ่มเลเยอร์ไปเลยครับ รอสักครู่ครับ จากนั้นก็เข้าไปเปลี่ยนเลเยอร์นะครับ เป็นปักหมุดนะครับ เลเยอร์สองชื่อว่าปักหมุดแล้วกดบันทึกนะครับ เราจะปักหมุดยังไง อย่างอันดับแรกแล้วครับ เราจะปักหมุดที่จุดผ่านแดนช่องจอมนะครับ ให้เรากดค้นหาไปเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดผ่านแดนช่องจอมนะครับ ให้กดปุ่มเพิ่มเครื่องหมายนะครับ เราไปคลิกวางลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะได้จุดแรกนะครับ เป็นจุดหนึ่ง จุดผ่านแดนช่องจอมนะครับ กดบันทึกนะครับ ให้ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งห้าจุดนะครับ นี่ครับ สมมติว่าเขาทำครบห้าจุดแล้วนะครับ โอเค ให้เรากดติ๊กปุ่มปักหมุดออกนะครับ จะได้ย่อลงไป ข้อสามนะครับ เป็นการหาเส้นทางจากบ้านมามหาวิทยาลัยนะครับ ให้เราไปกดปุ่มเพิ่มเส้นทางนะครับ แล้วมันก็จะสร้างเลเยอร์ขึ้นมาให้เราเองนะครับ ครับ ให้กดเปลี่ยนชื่อเลเยอร์นะครับ เป็นเส้นทางจากบ้านมามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ จุดแรกนะครับ เราจะหาได้ยังไงครับ จุดบ้านของเราก็ให้ไปกดตำแหน่งบ้านของฉันนะครับ กดเข้าไปแก้ไขนะครับ เอาแค่ตำแหน่งพิกัดทศนิยมมานะครับ กดคัดลอกนะครับ ก็มา กดแก้ไขนะครับ แล้วกดวางเข้าไปนะครับ ท่านี้เราก็จะได้จุดแรกนะครับมาแล้ว ส่วนพิกัดมหาวิทยาลัยเราก็ไปค้นหาใน Google นะครับ โดยการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่นี่มีอะไรนะครับ แล้วเราก็จะได้พิกัดทศนิยมของมหาลัยมานะครับ ก็กดคัดลอก แล้วกดวางเข้าไปในจุด B นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้เส้นทางจากบ้านมามหาวิทยาลัยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นเส้นทางจากบ้านมามหาวิทยาลัยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการข้อสี่นะครับ จะเป็นหาเส้นถนนอ้อมเมืองนะครับ ของถนนอ้อมเมืองของสุรินทร์นะครับ ว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเลยก็กดเพิ่มเลเยอร์ก่อนนะครับ กดเพิ่มเลเยอร์เข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ ก็กดเปลี่ยนชื่อ เลเยอร์นะครับ เป็นชื่อเป็น ถนน ความยาวถนนเส้นอ้อมเมือง สุรินทร์นะครับ แล้วก็ กดบันทึกครับ เราจะหาความยาวได้ยังไงครับ ก็ให้ไปกดปุ่มลากเส้นนะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มเส้นหรือรูปร่างนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับ ลากต้องลากให้ตรงจุดด้วยนะครับ ลากให้ตรงตามถนน นะครับ ลากจนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายของถนนนะครับ ลากไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมทำแบบให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ มันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเราลากถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มสีขาวนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ จะขึ้นขึ้นมานะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น ชื่อเป็นนะครับ เป็นถนนเส้นอ้อมเมืองสุรินทร์ นะครับ จากนั้นกดบันทึก นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่า มันจะบอกว่าเส้น ถนนอ้อมเมืองมีความยาวเท่าไหร่นะครับอ๋อตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน เป็น เส้นทางจากบ้านมามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ มันชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ กดบันทึก นะครับ เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะครับ ข้อห้า กดเพิ่มเลเยอร์เลยครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเลเยอร์นะครับ เปลี่ยนเป็น สร้างรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ทีนี้นะครับเราจะหา รูปหลายเหลี่ยมยังไงนะครับ ผมเลือกที่ห้วยเสนงเป็นตัวอย่างนะครับ ให้เราไปกดที่ปุ่มลากเส้นนะครับ แล้วเลือก เพิ่มเส้นหรือรูปร่างนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูแบบหยาบๆนะครับ ความจริงคือคุณต้องซูมเข้าไปดูนะครับ เพื่อลากเส้นให้มันตรง มากที่สุดนะครับ และที่สำคัญนะครับ คือเส้นต้องห้ามขาดกันเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะไม่เป็น เส้นหลายเหลี่ยมนะครับ เมื่อสร้างเมื่อดึงเสร็จแล้วนะครับ ลากเสร็จแล้ว ให้เลือกไปที่จุดเริ่มต้นแล้วกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่ เส้นมันจะได้ต่อกันนะครับ จากนั้นมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเปลี่ยนชื่อ รูปร่างนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น อ่างเก็บน้ำ ห้วยเสนง นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ ของห้วยเสนงเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ คุณก็ต้องลากให้มันตรงนะครับ ทีนี้คุณก็ทำให้มันครบ ทั้งอ่างอำปึลนะครับ กับห้วยเสนง นะครับ อันนี้แบบหยาบๆนะครับ นะครับ ก็ทำครบหมดแล้วทั้ง ห้าจุดนะครับ ห้าข้อนะครับ ก็เช็คดู ต่อไปนะครับ จะเป็นการส่งข้อมูลนะครับ จากนั้นก็มากดแชร์ครับผม พอกดแชร์แล้วนะครับ ก็ให้มากดที่เปลี่ยน นะครับ กดเปลี่ยน แล้วก็เลือกเป็นสาธารณะทางเว็บนะครับ เพื่อที่ คนที่มี Gmail นะครับ จะได้เข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ นะครับ พอกดบันทึกแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้มากดแชร์ลิงก์ผ่านทาง Gmail นะครับ ให้กดไปที่ไอคอน Gmail นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเด้งมาที่ Gmail ของเรา นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น ผู้รับนะครับ เราจะส่งให้ใครนะครับ แล้วก็ พิมพ์ Gmail พิมพ์อีเมลของคนนั้นไปนะครับ ว่าจะส่งให้ใคร นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องนะครับ เราทำเรื่องอะไรครับ เราทำเรื่อง Google Map นะครับ ของผมเป็น วิชา การแปล ความหมายจาก แผนที่นะครับ จากนั้นเราก็บอกไว้ด้วยนะว่าเราอยู่ section ไหน นะครับ เสร็จแล้วก็กด ส่งไปเลยครับ แค่นี้แหละครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้าง แผนที่บน เว็บไซต์ Google Map นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามลงมาได้เลยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ